สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกหนึ่งไฟล์นะคะ เป็นเนื้อหาของป .สี่ เรื่องการบอกระยะเวลา ลักษณะของไฟล์ก็จะมีความสัมพันธ์ของหน่วยเวลานะคะ ให้นักเรียนทบทวน ช่วยกันจดช่วยกันอ่านนะคะ แล้วก็จะเริ่มต้นที่ไฟล์นี้ จะเป็นการบอกระยะเวลาเป็นนาทีกับวินาทีนะคะ เริ่มต้นที่การทำนาทีเป็นวินาทีก่อน แล้วก็จะย้อนกลับเป็นวินาทีกลับมาเป็นนาทีนะคะ ก็จะมีโจทย์ตัวใหญ่ๆให้นักเรียนอ่านชัดๆแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ เราจะมาคลิกที่การนำเสนอ ตรงนี้นะคะ คลิกไปอธิบายไปเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นก็จะทบทวนโจทย์อีกครั้งนะคะ สี่นาทีคิดเป็นกี่วินาทีนะเราก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ว่าเนื่องจาก หนึ่ง นาทีเท่ากับ หกสิบ วินาที แล้วก็จะใช้แท่งสีชมพูนะคะ เป็นตัวช่วยในการให้นักเรียนคิดว่าเราจะหาวินาทีได้อย่างไร เนื่องจาก หนึ่ง นาทีเท่ากับ หกสิบ วินาที สี่ นาทีก็จะมีแท่งสีชมพูตรงนี้อยู่ทั้งหมด สี่ แท่ง แล้วก็ถามนักเรียนว่าแท่งที่หนึ่ง หนึ่ง นาทีถ้าเราเปลี่ยนเป็นวินาทีจะได้เท่าไหร่ ก็คือ หกสิบ แท่งที่สองล่ะคะ หกสิบ มันจะเพิ่มขึ้นทีละ หกสิบ นะคะ ดังนั้นจะได้ สี่ นาทีเท่ากับ สี่คูณหกสิบ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าๆกันจาก จากเมื่อกี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเราจะถามคำตอบตรงนี้ก่อน นักเรียนจะตอบตรงนี้ได้แล้วว่า สี่ นาทีคิดเป็นกี่วินาทีก็คือเอา หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ ก็คือเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน เราจะใช้การคูณแทนนะแล้วก็เสร็จนะคะ อันนี้คือการทำนาทีเป็นวินาที ก็จะมีโจทย์แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีโจทย์ลักษณะแบบนี้คือ แปด นาที ยี่สิบห้า วินาที คิดเป็นกี่วินาที ก็เหมือนเดิมมาเริ่มที่ตัวหนังสือใหญ่ๆให้นักเรียนอ่านก่อน เสร็จแล้วก็จะเป็นการแสดงวิธีทำคลิกไปอธิบายไป เนื่องจาก หนึ่ง นาทีเท่ากับ หกสิบ วินาทีนะคะ เราจะมีแท่งสีชมพูนี้ทั้งหมดกี่แท่งลูกนักเรียนก็จะตอบได้ว่ามีทั้งหมดอยู่แปดแท่งนะคะ หลังจากนั้นก็ถามว่าแต่ละแท่งเนี่ยตรงตรงสีชมพูตรงนี้นะคะ หนึ่ง นาทีมีค่าเท่าไหร่ ก็คือ หกสิบ วินาที หกสิบ วินาที แล้วก็เศษสุดท้ายเหลือตรงนี้ ยี่สิบห้า วินาที ดังนั้นจากรูปภาพตรงนี้ นักเรียนคิดว่า แปด นาที ยี่สิบห้า วินาที คิดเป็นกี่นาที คิดเป็นกี่วินาทีคะ ณ ขั้นตอนตรงนี้นักเรียนจะตอบได้แล้วค่ะว่า เอา หกสิบ ไปบวกกันอยู่ แปด ครั้ง หรือเพิ่มขึ้นเท่าๆกันก็คือเอา แปด เนี่ยไปคูณ หกสิบ เสร็จแล้วก็เอามาบวกอีก ยี่สิบห้า จะได้แบบนี้ว่า แปด นาทีคือ แปด คูณ หกสิบ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ดังนั้น แปด นาที ยี่สิบห้า วินาที ก็จะถามนักเรียนว่าเมื่อกี้ที่เราหาได้ แปด นาทีมีค่าเท่าไหร่นะลูก นักเรียนจะตอบคือ สี่ร้อยแปดสิบ ตอนนี้เรามีในมืออยู่แล้ว สี่ร้อยแปดสิบ วินาที และมันมีตรงนี้อีก ยี่สิบห้า วินาที เราจะต้องเอาไปทำยังไงต่อคะ นักเรียนจะตอบได้ว่าเอาสองตัวเนี่ยไปรวมกันหรือบวกกัน ก็จะได้คำตอบตรงนี้มา ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำวินาทีให้เป็นนาที ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าวินาทีทำเป็นนาที เริ่มต้นบรรทัดแรกเราจะเขียนว่าเนื่องจาก หกสิบ วินาทีเท่ากับ หนึ่ง นาที ก็จะมีนักเรียนบางคนสงสัยว่าครูขาทำไม ทำไมมันสลับกันได้ ก็จะพยายามอธิบายให้นักเรียนว่ายกตัวอย่างเช่นครูมีเงินเท่ากับหนู หมายความว่าหนูมีเงินเป็นยังไงกับครูคะ นักเรียนก็จะตอบได้ว่าเท่ากัน ดังนั้น หกสิบ วิเท่ากับ หนึ่ง นาที ดังนั้น หนึ่ง นาทีก็จะเท่ากับ หกสิบ วิ มันสามารถสลับได้ค่ะ A เท่ากับ B B ก็เท่ากับ A โดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ ก็จะได้แท่งยาวๆมาอย่างนี้เลย เราจะมีแท่งยาวๆตรงนี้มาคือ สี่ร้อยแปดสิบ วินาที หลังจากนั้นเราจะทำวินาทีให้เป็นนาที เนื่องจาก หกสิบ วิคือ หนึ่ง นาที เราก็จะแบ่งแท่ง แท่งนี้ แท่งสีชมพูนี้นะคะ ทีละ หกสิบ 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 ไปเรื่อยๆ ก็จะสังเกตว่าแท่งสีชมพูเนี่ย จะให้นักเรียนสังเกตว่าแท่งสีชมพูไม่ได้ยาวขึ้น มันอยู่เท่าเดิม ดังนั้นมันจะเป็นการคูณหรือการบวกไม่ได้ แต่แท่งเนี่ยมันถูกแบ่งด้วยสีเหลืองๆนี้ ทีละ หกสิบ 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 ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะหาได้โดยการที่เราเอาไปหารนะคะ จากตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะตอบได้แล้วว่า สี่ร้อยแปดสิบ วินาทีเนี่ยมันคือกี่นาทีนะคะ แล้วค่อยไปขั้นตอนการแสดงวิธีทำ จะได้ สี่ร้อยแปดสิบ วินาทีมีค่ากี่นาทีคะ นักเรียนจะตอบได้แล้วค่ะ ก็คือเอาไปหาร ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีโจทย์ให้เยอะพอสมควร ตรงที่มันทับซ้อนกันแบบนี้ คุณครูไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะไม่ซ้อนกันก็ต่อเมื่อ เราเล่นนำเสนอตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนทำการบ้านหน้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ของหนังสือสสวท ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงรบกวนค่อนข้างเยอะ คุณครูท่านใดสนใจสามารถทักแชทเพจสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของโจทย์ก็จะใช้ชั่วโมงต่อไปเราก็จะใช้ความสัมพันธ์เพิ่มเติมอันอื่น ตอนนี้เราใช้ความสัมพันธ์อันแรกคือ หนึ่ง นาทีเท่ากับ หกสิบ วินาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ สนใจสามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ